ห้อง 313 โรงแรมสีสว่างเป็นโรงแรมเก่าแก่กลางเมืองเชียงใหม่ ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองในยุค 80 แต่ปัจจุบันกลับเงียบเหงา ผู้คนมักจะพูดถึงมันในฐานะ โรงแรมที่ยังเปิดแต่ไม่มีใครกล้าเข้าพัก นิชาเป็นนักรีวิวโรงแรมมือสมัครเล่น ที่อยากลองพักโรงแรมลึกลับ เพื่อทำคอนเทนต์ให้แปลกใหม่ เธอเลือกโรงแรมสีสว่างเพราะเจอรีวิวหนึ่งในกระทู้เก่าว่า ถ้าคุณกล้าพอ ลองพักห้อง 313 แล้วจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต แน่นอนว่าเธอเลือกห้อง 313 ชายแก่หน้าเฉยที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์พยายามห้าม ห้องนั้นไม่ค่อยดีหรอกหนู มันเสียงดังยามดึก แต่เมื่อเธอยืนยัน เขาก็เงียบ แล้วส่งกุญแจเก่าๆ พร้อมสายตาที่ไม่สบตาเธอ นิชาเดินขึ้นไปที่ชั้น 3 ทางเดินเงียบผิดปกติ เสียงฝีเท้าเธอก้องไปทั่วชั้น ห้องอื่นๆ ดูเหมือนไม่มีใครพักอยู่เลย แสงไฟจากหลอดนีออนก็กระพริบๆ เหมือนจะดับอยู่ตลอดเวลา ประตูห้อง 313 มีรอยขีดข่วนที่บานประตู นิชาหัวเราะเบาๆ ขณะถ่ายคลิป ดูสิ นี่มันเหมือนฉากหนังผีเลยนะคะทุกคน ภายในห้องกลับดูสะอาดเกินคาด เตียงเรียบร้อย โต๊ะเครื่องแป้งมีผ้าคลุมกันฝุ่น ทุกอย่างดูเหมือนเวลาหยุดเดินตั้งแต่ 30 ปีก่อน คืนนั้นเธออาบน้ำแต่งตัว นั่งตัดต่อวิดีโอบนเตียง จนกระทั่ง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นตอนตี 2 เธอเปิดประตูไป ไม่มีใคร เงียบสนิท กลับมานั่งต่อ สักพักได้ยินอีก ก๊อกก๊อกก๊อก จังหวะมันไม่ปกติ เหมือนคนไม่มีแรงเคาะ ครั้งที่สาม เธอเปิดประตูทันที ยังไม่มีใคร นิชารู้สึกหนาวสั่น ทั้งที่แอร์ไม่ได้เปิด เสียงบางอย่างเริ่มดังมาจากห้องน้ำ เธอเดินไปช้าๆ เปิดประตูเข้าไป กระจกเต็มไปด้วยไอน้ำ ทั้งที่ไม่มีน้ำร้อน และที่ตรงกลางกระจก มีรอยมือเหมือนมือเปียกน้ำ ลากยาวจากบนลงล่าง เธอถอยออกมาช้าๆ ปิดไฟห้องน้ำ หัวใจเต้นแรง ตอนนั้นเองที่เธอสังเกตว่า โต๊ะเครื่องแป้งข้างเตียงมีบางอย่างไม่เหมือนเดิม เธอจำได้ว่าตอนเข้ามา กระจกนั้นสะท้อนเธอปกติ แต่ตอนนี้ในกระจกมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเธอ นิชาหันกลับไป ไม่มีใคร เธอไม่กล้าดูในกระจกอีก จึงหันหลบ แต่กระจกกลับสะท้อนเธอที่ยืนหันหน้าเข้ากระจกอีกฝั่ง และเธอในกระจกค่อยๆ ยิ้ม แม้นิชาในโลกจริงจะหน้าซีดเผือดไร้อารมณ์ เธอล้มตัวลงบนเตียง พยายามไม่คิดอะไร แต่แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบจากปลายเตียงว่า ไม่ต้องหนี มันสายไปแล้ว นิชาสะดุ้งโหง รีบลุกมาดู ไม่มีใคร เธอหันไปทางประตูห้อง แล้วเห็นว่ากุญแจหายไปแล้ว โทรศัพท์ของเธอเริ่มเปิดคลิปเอง คลิปหน้าห้อง 313 ที่เธอถ่ายตอนเย็น แต่มันเริ่มผิด ภาพในคลิปนั้นเป็นตัวเธอเองที่ยืนอยู่นอกห้อง แล้วเสียงของเธอพูดขึ้นว่า อย่าเข้าห้องนี้ ออกไปก่อนที่มันจะสาย ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังก้องในหัวเธอ เหมือนเสียงหลายคนพูดพร้อมกัน เราทุกคนเคยพักที่นี่ และไม่มีใครออกไปได้ ประตูห้องปิดแน่นสนิท หน้าต่างก็เปิดไม่ออก เธอพยายามโทรออก ไม่มีสัญญาณ เธอวิ่งไปที่ห้องน้ำอีกครั้ง เสียงน้ำไหลโดยไม่มีคนเปิด ที่อ่างล้างหน้ามีปิ่นปักผมโบราณสีทองวางอยู่ นิชาหยิบมันขึ้นมา ข้างใต้เขียนไว้ว่า ของของฉัน คืนมา เสียงกรีดร้องดังขึ้นทันทีจากทุกทิศทาง ไฟดับทั้งห้อง เหลือแค่แสงไฟจากโทรศัพท์ที่กำลังบันทึกวิดีโอโดยอัตโนมัติ ในแสงนั้น เธอเห็นเงาของผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ตรงหัวเตียง กำลังมองเธออยู่ เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ลมหายใจแน่น ทุกอย่างดับวูบ วันรุ่งขึ้น พนักงานโรงแรมพบห้อง 313 ปิดสนิทเหมือนเดิม ไม่มีแขก ไม่มีสัมภาระ ไม่มีชื่อของนิชาในสมุดจอง แต่ในกล้องวงจรปิดของโรงแรม มีภาพผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าห้อง 313 เวลา 5 โมงเย็น และไม่เคยเดินออกมาอีกเลย ตอนนั้นมา ทุกวันตอนตี 2 ตรง ห้อง 313 จะมีเสียงเคาะประตูเบาๆ ดังขึ้นสามครั้ง แม้จะไม่มีแขกในห้องนั้น และกระจกในห้องน้ำยังคงมีรอยมือเปียกอยู่เสมอ